เจอเพราะนี่คือน้อง All New นี่คืออีซู All New ปะทะฟอร์เรนเจอร์เดี๋ยวได้รู้กัน อุ้ยวันนี้เรามาไขความลับมาดูที่ว่าพ่อบ้านใจกล้าไอ้จานไอ้ก๊อฟบอกผมใหญ่เลยนะบอกว่า
พ่อบ้านใจกล้า
ที่มึงบอกกูแบบ
เขาเป็นคุณผู้ชายอะไรอย่างเงี้ย
เขาใช้แฟนทำงานบ้านใช่ไหม
ใช่ครับพี่
อะไรคือผู้ชาย
เขาเป็นคุณชาย
จริงเหรอเขาบอกว่าคุณชายและแฟนรับใช้ตลอด
แต่เขาต้องคานมา คุณชายตาลคุณจะกินอะไรดีครับนายท่านอะไรอย่างเงี้ย จริงเขาเรียกนายท่านเลย
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นเรื่องจริงบอกมาดูว่าเขาคิดกันขนาดไหนตอนนี้เราจะถึงมาแล้วก็พรางตัวลงไปกันนะฮะสงสารแพมก่อนนะไม่รู้เรื่องต้องมารับเวรกรรมจากจตุเกียรติแก้วเนตรอ่ะ
เอาแพมจะได้รู้ไงว่าตาลพูดไว้ขนาดไหนไม่รู้ความจริงโอ้ยใครเลย
เขาเอง
เออ เปรี้ยวเปรี้ยวโอ้โห แล้ว
จอดจอด
ไม่น่าบ้านไม่ได้ มันอยู่นั่นมันอยู่นั่นมันอยู่นั่นมันนั่งอยู่โซฟาจ้า
เดี๋ยวเราจะให้เฟิร์นส่งไปดูลาดราวก่อน